อ้าวเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นครับหลังจากที่ทีมชาติเวียดนามเนี่ยแพ้ให้กับอินโดนีเซียโอ้โหทำให้แฟนๆกีฬาฝั่งเวียดนามเนี่ยหมดศรัทธาครับทุกคนเหตุการณ์แบบเนี้ยเหมือนฟุตบอลไทยในอดีตเลยครับทุกคน จะเป็นยังไงครับไปฟังคลิปนี้กันครับ สวัสดีครับพบกับผม Narong Channel กับสปอร์ตดราม่าเรามาเกาะติดสถานการณ์ฟุตบอลที่ประเทศ เวียดนามกันบ้างดีกว่านะครับทุกคนหลังจากที่เวียดนามเนี่ยได้แพ้ให้กับอินโดนีเซียไปซึ่งทำให้แฟนบอลเวียดนามเนี่ยโอ้โหหมดเลยครับหมดศรัทธาเข้าไปคอมเมนต์ต่อว่าฟุตบอลทั้งนักกีฬาฟุตบอลทั้งโค้ชโอ้โหยาวเหยียดเลยเดือดจริงๆนะครับแต่ละคอมเมนต์เนี่ย ล่าสุดครับกับภาพที่หลุดออกมาเนี่ยให้โซเชียลได้เห็นนะครับโอ้โหบรรยากาศต่างจากเมื่อก่อนมากนะครับทุกคนแฟนบอลเงียนครับหมดศรัทธาทีมชาติเวียดนามไปแล้วหรือเนี่ย โอ้ยครับก่อนที่จะไปรับชมได้รับฟังนะครับก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องของผม Narong Channel ด้วยนะครับผม ฟุตบอลทีมชาติเวียดนามครับนัด ที่แพ้ให้กับอินโดนีเซียไปนะครับหลังจากนั้นมาเอฟเฟกต์ของแฟนบอลเนี่ยโอ้โห เดือดมากจริงๆนะครับหลายๆคอมเมนต์เนี่ยคอมเมนต์แบบไล่โค้ชนะครับแล้วก็ตำหนิการเล่นบอลนะครับ ตำหนินักฟุตบอลโอ้โหเยอะจริงๆล่าสุดเนี่ยก็ได้เกิดปรากฏการณ์ครับผมแฟนบอลเงียนครับหมดศรัทธากับทีมชาติเวียดนามครับกับทีมชาติตัวเองครับต้องบอกเลยว่าเหมือนตอนทีมชาติไทยเนี่ยในอดีตเลยนะครับที่แฟนบอลเนี่ยโอ้โหมีไม่ถึง20คนเลยนะครับในช่วงที่ฟุตบอลไทยในตกต่ำนะครับ ล่าสุดเนี่ยก็ตั๋วชมแมตช์เวียดนามและอินโดนีเซียที่ฮานอยเนี่ยครับ แฟนบอลนะครับให้ความสนใจน้อยมากโอ้โหบรรยากาศเนี่ยเงียบเหงาจริงๆครับดังที่เห็นในภาพนี่เลยนะครับนี่ครับโอ้โหไม่เห็นมีแฟนบอลเลยนะครับทุกคนคือต่างจากกับบรรยากาศเมื่อก่อนมากนะครับ นัดแรกนะครับที่โอ้โหที่เบียด กันไปต่อแถวซื้อตั๋วดูทีมชาติของตัวเองเนี่ย นี่แหละครับก็หลังจากที่แพ้ให้กับอินโดนีเซียครับโอ้แฟนบอลก็หมดศรัทธาครับหลังแพ้ให้อินโดนีเซียในนัดที่ผ่านมาก็จะเงียบเหงาครับประมาณนี้เลยนะครับทุกคนไม่มีใครไปซื้อตั๋วชมเลยนะครับส่วนน้อยครับส่วนน้อยอาจจะมีแต่น้อยครับก็โอ้โหน่าหนักใจจริงๆครับสำหรับ นักฟุตบอลเวียดนาม ถ้าเราย้อนไปในยุคของพี่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับช่วงนั้นโอ้โหคนไทยเราเนี่ยตอนที่พี่ซิโก้เนี่ย คุมทีมชาติไทยนะโอ้โหคนไปเชียร์กันเยอะเต็มอัศจรรย์เลยนะครับทุกคนถือว่าเป็นปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่นะครับที่ทีมชาติไทยแล้วก็แฟนบอลของทีมชาติไทยเนี่ย ถึงกับล้นอัศจรรย์เลยนะครับในครั้งที่พี่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเนี่ยคุมทีมชาติไทยอยู่ปัจจุบันก็เวียดนามก็ไม่ต่างจากทีมชาติไทยเมื่อก่อนเลยนะครับก็ทีมชาติโอ้โหฟอร์มดิ่งเหวไปเลยก็เหมือนกับเวียดนามในตอนนี้เลยนะครับตอนนั้นนะครับก็คนไทยเนี่ยก็เลิกดูเลิกเชียร์กันไปเลยนะครับหลังจากที่ โค้ชซิโก้นะครับได้ลาออกไปนะครับก็ ไม่มีใคร ดูบอลเลยไม่มีใครเชียร์บอลเลยครับในช่วงนั้นคือเงียบเหงาไปเลยนะครับนี่แหละครับ เวียดนามก็ไม่ต่างจากทีมชาติไทยในยุคนั้นเลย โอเคทุกคนเรามาฟังคอมเมนต์บางส่วนกันนะครับว่าเขาเนี่ยมีความรู้สึกยังไงนะครับกับเวียดนามในตอนนี้นะครับ คอมเมนต์แรกเนี่ยบอกว่าตุ๊ดซีเอ มันบอลตกยุคแล้ว ยังไปกล้าจ้างมาอีก พวกโค้ชฝรั่งแก่ๆมันจะคุมทีมเก่งคือนักเตะต้องเก่งคลาสยุโรปขึ้นไป ถ้าเอามาคุมอาเซียนแผนเทพแค่ไหนนักเตะมันเล่นไม่ได้ก็พังโอ้อันนี้ก็จริงนะครับทุกคนอันนี้ก็จริงนะ มาฟังคอมเมนต์ต่อไปครับทุกคน เอาจริงๆนะ ระดับไม่ต่างกันใครแพ้ใครชนะออกได้ทุกด้านพวกคุณหวังมากไป ผิดหวังมามันจะเจ็บมาก ฟุตบอลมันมีทุกทีมที่มีขาขึ้นและขาลง ไม่มีทีมไหนเล่นคงเส้นคงวาไม่เคยแพ้ตั้งแต่ก่อตั้งทีมมาและแชมป์โลกไม่ได้เป็นของทีมใดทีมหนึ่ง คอมเมนต์ต่อไปครับก็บอกว่า นัดเนี่ยน่าจะชนะอินโดนีเซียนะโอ้โหก็นี่ครับก็มาให้กำลังใจบ้างนะครับก็ คอมเมนต์ต่อไปครับก็บอกว่าสู้ๆนะเงียน คอมเมนต์ต่อไปครับก็บอกว่าไม่มีปาร์คก็จบแล้วทีมชาติเวียดนามนอกจากจะเอาพี่ซิโก้มากู้ศรัทธาแฟนบอล คอมเมนต์ต่อมาครับก็บอกว่า สงสัยแพ้อินโดอีกนัดเพราะไม่มีเสียงเชียร์เลยถ้าแพ้อีกสงสัยพ่อมดฝรั่งเศสโดนเด้งแน่ น่าจะเด้งชัวร์นะครับผลงานถ้าแย่มาตลอดเนี่ยโดนไล่ออกแน่โค้ช เอาจริงพูดถึงก็น่าเห็นใจทีมชาติเวียดนามนะครับรู้สึกว่าการโจมตีของแฟนบอลของทีมชาติเวียดนามเนี่ย หนักจริงๆนะครับแฟนบอลก็หมดศรัทธา ทีมชาติเวียดนามตัวเองนะครับโอ้โหดูครับสภาพก็ ว่างเปล่าเลยครับ ไม่มีใครไปต่อคิวซื้อตั๋วเลยเงียบกิ๊บนะครับทุกคนอย่างกับป่าช้าทีเนี้ยตอนนี้ ถ้าพูดถึงสถิตินะครับ5แมตช์ล่าสุดนะครับของทีมชาติเวียดนาม เจอกับอินโดนีเซียเนี่ย เวียดนามเนี่ยจะชนะ1ครั้งนะครับเสมอ2แล้วก็ อินโดนีเซียเนี่ยชนะ2ครั้ง สำหรับตารางของกลุ่มทีมชาติเวียดนามนะครับก็จะเป็นกลุ่ม F นะครับรอบที่2ทีมอันดับ1เนี่ยก็จะเป็นอิรักนะครับแข่ง3ชนะ3เลยนะครับทุกคนก็อันดับ2เนี่ยจะเป็นอินโดนีเซียนะครับแข่ง3ชนะ1เสมอ1แพ้1นะครับส่วนเวียดนามเนี่ยอยู่ที่อันดับ3ครับแข่ง3ชนะ1และก็แพ้2ครั้งนะครับส่วนอันดับสุดท้ายเนี่ยจะเป็นฟิลิปปินส์นะครับแข่ง3นะครับก็เสมอ1แพ้2สำหรับนัดที่เวียดนามจะเจอกับอินโดนีเซียครับก็จะเป็นวันเวลาเดียวกันกับทีมชาติไทย เวียดนามจะเจอกับอินโดนีเซียนะครับก็วันที่26มีนาคมนะครับก็เวลา 19:00 น.ครับก็1ทุ่มนี่แหละครับทุกคนครับหลังจากครับก็จะเป็นทีมชาติไทยจะเจอกับเกาหลีใต้นะครับก็เป็นวันที่26มีนาคมเหมือนกันนะครับแต่เวลาของทีมชาติไทยเนี่ยจะเตะที่ 19:30 น.โอเคครับยังไงก็เอาใจช่วยนะครับสำหรับฟุตบอลทีมชาติเวียดนามนะครับ เจ้าอาเซียนนะครับที่ตอนนี้ ตกไปแล้วนะครับ7ขั้นนะครับสำหรับเจ้าอาเซียน โอ้ยครับนี่ก็เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับที่ได้ นำมารวบรวมแล้วก็มาเล่าให้แฟนกีฬาได้ฟังกันนะครับส่วนแฟนบอลทีมชาติไทยนะครับก็อย่าลืมนะใครที่ยังไม่มีตั๋วนะครับก็ไปซื้อได้เลยนะครับแพงโคตรนะครับตอนนี้ <laughs> ผมก็ไม่ซื้อแล้วนะครับโอ้โหเอาเก็บตังค์ไว้กินข้าวดีกว่านะครับ จากบัตรหลักร้อยนะครับตอนนี้โอ้ปาไป1,000 2,000แล้วครับทุกคนส่วนใครที่อยากดูข้างนอกครับก็ไปดูได้นะครับมาดามแป้งเนี่ยจัดจอใหญ่ให้ดูข้างนอกเลยนะครับก็ไปดูกันนะครับทุกคนสนุกแน่ โอเคครับใครที่ชอบก็อย่าลืมนะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องของผม Narong Channel กับสปอร์ตดราม่าด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ